Sector หนึ่งที่น่าสนใจมาด้วยนะครับก็คือตัวของ
อ่า
sector healthcare นะครับผมคือก่อนหน้านี้เรามองว่าตลาดสหรัฐยังขึ้นต่อนะ
ครับ
แต่ว่าพอ valuation มันเริ่มแพงแล้วเนี่ยเราเริ่มจะต้องมาหาแล้วว่ามันมี sector อะไรมันมีกลุ่มไหนบ้างที่มันยัง laggard อยู่
ครับ
ก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับผมก็มีปัจจัยบวกเข้ามาในกลุ่มของ healthcare ทั้ง sector เลย
อืม
ก็มีเรื่องของที่ทางคุณทรัมป์นะครับผมไปจับมือกับทางของไฟเซอร์จัดตั้งเว็บไซต์ Trump Pharma นะครับผมก็เป็นความพยายามของทรัมป์ที่จะขายยาต่างๆ ในราคาที่ถูกลง ซึ่งทางไฟเซอร์เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาจะเอายาของเขาหลายๆ product เลยเนี่ยไปจำหน่ายในทางของเว็บไซต์ของคุณทรัมป์นะครับผมให้ราคาลดมากที่สุดประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ราคาเฉลี่ยของไฟเซอร์เนี่ยราคาจะลงมาอยู่ประมาณลดลงประมาณ
โอ้โห
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แลกกับการที่ทางไฟเซอร์เนี่ยจะไม่โดนเก็บภาษีนำเข้ายาเป็นเวลา สาม ปี
อืม
ซึ่งดีลอันนี้ถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นอ่าเป็นยังไงต้องบอกว่าในแง่ของผลประกอบการเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บวกหรือลบมากแต่ว่าในแง่ของจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยกลุ่มยาเนี่ยมันเคยเป็นกลุ่มที่
อืม ถูกกดดัน
โดน กดดันเรื่องของภาษียามาตั้งแต่สมัยคุณทรัมป์เข้ารับตำแหน่งตั้งแต่
อืม อืม ครับ
ประมาณพฤศจิกาที่มีการเลือกตั้งปี สองพันสี่ แล้ว
ครับ
กลุ่มยาเนี่ย underperform ตลาดมาตลอดนะครับผมแล้วก็ valuation เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมาก
อืม
พอมันมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บตลาดก็เลยมองบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยผลประกอบการในกลุ่มยามันไม่ได้แย่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วข้อที่หนึ่ง
อืม ครับ
ข้อที่สอง valuation ต่ำมากเลยถ้าเปรียบเทียบกับตลาด เอส แอนด์ พี ที่ทำ new high ไปเรื่อยเลย
ครับ
กลุ่มยาเนี่ยก็เลยเป็นกลุ่มที่laggard แล้ว หลายๆตัวเนี่ยมัน valuation ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็มี
อืม
growth opportunity ด้วยหลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม healthcare เป็นกลุ่มหนึ่งที่เรามองว่าหลังจากมีการปิดดีลเรื่องภาษีเนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนที่ปลดล็อกเรื่องของ valuation ทำให้กลุ่มยาเนี่ยน่าจะปรับตัว outperform ตลาดได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะช่วงนี้ที่ตลาดตึงๆ
อา
เรื่อง semiconductor เรื่อง เอ ไอ ไปแล้วเนี่ย
ครับ
กลุ่มยาเนี่ยมีโอกาสที่ flow เนี่ยจะ switch ไหลเข้ามานะครับผมทีนี้ภาพรวมเนี่ย หลายๆ บริษัทเนี่ยก่อนหน้านี้นอกจากไฟเซอร์เองเนี่ยเขาเริ่มมีการประกาศแผนการลงทุนในสหรัฐเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับ
นอกจากไฟเซอร์เนี่ยก็จะมีบริษัทยาใหญ่ๆอีกหลายบริษัทก็อย่างเช่นตัวของ Johnson Johnson Bristol Myers เป็นต้นรวมถึง Eli Lilly ด้วยที่อยู่ในสหรัฐแล้วก็ประกาศว่าจะลงทุนเพิ่ม
ครับ
ฝั่งของบริษัทยาในยุโรปเองเนี่ยก็เริ่มมีการย้ายฐานการผลิตเข้ามาอยู่ในฝั่งของสหรัฐเพิ่มมากขึ้น
อืม
ก็อย่างเช่นตัวของ Roche นะครับผม จี เอส เค เป็นต้น
อา
ภาพนี้มันเป็นภาพที่ทำให้ ความกังวลเรื่องของภาษีเนี่ยมันคลี่คลายเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมาแนะนำว่าในช่วงนี้เนี่ยตัวของกลุ่มยาเนี่ยที่มันเทรดที่ พี อี
Discount
discount เทียบกับ เอส แอนด์ พี เนี่ยถ้าเผื่อดูจากชาร์ตเนี่ยกลุ่มยาเนี่ยมันมีวัฏจักรของเขาเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงตั้งแต่ที่เกิด เลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเห็นได้ว่ากลุ่มยาเนี่ย valuation เนี่ย underperform ตัวของ เอส แอนด์ พี มาตลอดนะครับ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเทรด underperform เอส แอนด์ พี ประมาณ ศูนย์จุดเก้า แต่ปัจจุบันเนี่ย underperform ไปถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับในแง่ของ
อืม
พี อี นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราบอกว่าปัจจัยเรื่องของภาษีเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายแล้ว ตัวของ valuation ตรงเนี้ยที่มัน จาก ศูนย์จุดเจ็ด ไป ศูนย์จุดเก้า
ครับ
ก็มี upside ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันเนี้ยเนื่องจากว่าพอมันเป็นกลุ่มยาเนี่ยมันจะลักษณะของเขาเนี่ยมันจะขึ้นช้าลงช้านิดนึง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในกลุ่ม healthcare เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำแล้วก็ต้องการจะลงทุนยาว ถือไปปีนึงได้ผลตอบแทนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเยอะนะครับผม
อืม ชาร์ตนี้สวยนะ
อืมครับผมจะเห็นได้ว่ามันเป็นวัฏจักรของเขาแล้วก็ณวันนี้ที่หยิบมาให้ดูเพราะว่าเรามองว่าวัฏจักรเอที่ตรงเป็น
เออ
down cycle เนี่ยของกลุ่มยาเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับผม
ใช่
ทีนี้พอเรามาพูดถึงกลุ่มยาเนี่ยการที่เราจะลงทุนเป็นหุ้นรายตัวเนี่ยจะต้องไปนั่งตาม story เลยว่า บริษัทไหนจะมียาอะไรออกใหม่บ้างซึ่ง
เออซึ่งเราก็เข้าใจยาก
ใช่ซึ่งขณะที่ตัวผมเองเนี่ยที่นั่งอ่านข่าวทุกวันเนี่ยมันตามค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าบริษัทหนึ่งก็มียา product pipeline ออกมาเป็นสิบนะครับผม
ครับ
แล้วบางตัวก็สำเร็จบางตัวก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุน
อืม
healthcare เนี่ย อ่า product หลักๆเนี่ยที่มันน่าจะตอบโจทย์ทั้งลูกค้าแล้วก็ นักวิเคราะห์ด้วยนะครับก็คือทางการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมนะครับผมแล้วก็พยายามหากองทุนมาก็จะมีกองทุนของ
ครับ
เค ที Healthcare นะครับผมเป็นกองทุนของทาง
ครับ
เค แทม เป็น Top Pick สาเหตุที่เลือกกองกองทุนทางทาง
อืม
เค ที Healthcare เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นบริษัทในเครือนะแต่ว่าเนื่องจากว่ากองทุนแม่ของเขาเนี่ยเป็นบลจ.จานัสนะครับผมแล้วกองทุนหลักเนี่ยเป็นจานัส Global Lifestyle กองเนี้ย
อืม
หลักๆแล้วเนี่ยเขาจะไปลงทุนอยู่ในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ pharma ซึ่งเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ากลุ่ม pharma เนี่ย
ครับ
เป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องของภาษีของคุณทรัมป์มากที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนเนี้ยถ้าเผื่อเขาไปลงทุนในกลุ่ม
ใช่
pharma เลยเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ ได้แน่นอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผม
ใช่ อ่านี่ก็มีตัวอย่างของหุ้นที่เขาถือด้วย
ใช่ทั้ง Eli Lilly AstraZeneca Johnson Johnson แล้วก็ Abbott เนี่ยเป็นหุ้นที่ประกาศดีลว่าจะลงทุนในสหรัฐครบหมดแล้ว
ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มหลักๆเลยเนี่ยที่อยู่ในกองนี้เนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็ valuation ค่อนข้างต่ำน่าสนใจด้วยนะก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนในต่างประเทศนะก็มีกองทุนรวมมาฝากกันเป็นกองที่หนึ่งนะครับผมทีนี้บางท่านบอกว่าไม่เป็นไรผมรับความเสี่ยง ได้เป็นบางตัว
ได้สูงหน่อย อืม
มี ดี อาร์ อะไรแนะนำไหมนะผมก็หยิบ ดี อาร์ มาฝากด้วยกันสองตัวก็คือตัวของ Pfizer สิบเก้านะครับแล้วก็ Eli Lilly แปดสิบ
ครับ
Pfizer นะครับผมเป็นบริษัทที่ทำ product หลักๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มยาโรคเฉพาะแล้วก็กลุ่มของวัคซีน
อืม
Pfizer เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการของเขาเนี่ย ปรับลงมาตลอดเนื่องจากว่า product หลักของเขาก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปขายเรื่องของวัคซีนโควิดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตั้งแต่ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าผลประกอบการไฟเซอร์เนี่ยมันเริ่มที่จะ bottom out ไปแล้วแล้วก็ไตรมาสที่สองเนี่ยผลประกอบการเริ่มออกมาดีกว่าคาดแล้วก็มีการปรับประมาณการขึ้นด้วยแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยเริ่มมาให้ความสำคัญกับการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตประสิทธิภาพการดำเนินงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยส่งเขาก็เลยมองว่าผลประกอบการตั้งแต่ช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่ไปถึงช่วงปีสองหกเนี่ยตัวของกำไรของไฟเซอร์เนี่ยน่าจะ turnaround ได้มากยิ่งขึ้นนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นตัวนึงที่ผมมองว่ามันน่าจะเริ่มเห็นภาพของการ
ครับ
bottom out ไปแล้วแต่ว่าการที่ราคาหุ้นเนี่ยจะปรับตัวขึ้นแรงไหมอันนี้อาจจะต้องติดตามกันดูว่าผลประกอบการเนี่ยมันฟื้นตัวได้ตามเป้าหมายที่ผู้บริหารตั้งไว้ได้จริงหรือเปล่าอันนั้นนะครับผมก็
อืม ครับ
Bloomberg Consensus ให้ target price ประมาณ สองร้อยเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเก้า เหรียญนะผมก็มี upside ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้างบมันออกมาดีก็มีโอกาสที่จะมี upside เพิ่ม
ครับผมตัวถัดไปนะครับมีคุณภาวาถามเป็นคำถามเข้ามาด้วยก็คือ
นะครับผม อืม ครับ
Lilly แปดสิบ
ครับผม
นะครับ
อ่ะ Eli Lilly เป็นหนึ่งในหุ้นที่ปรับตัวลงมาตลอดเนาะเพราะว่า มีความเสี่ยงเรื่องของภาษียาด้วยแล้วก็เรื่องของการแข่งขันในอุตสาหกรรมเรื่องของยาลดน้ำหนักด้วยนะครับผม
ครับ
Eli Lilly เนี่ยต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่า อุตสาหกรรมยาลดน้ำหนักเนี่ยมันมีคู่แข่งเข้ามาเยอะนะครับผมจากบริษัทที่เขาพยายามจะ ขายสารประกอบคือปกติแล้วเนี่ย Eli Lilly กับ Novo Nordisk เนี่ยเขาจะขายยาแบบสำเร็จรูปเลยผ่านอย.เรียบร้อย
อืม
แต่ว่ามันจะมีคู่แข่งบางรายที่ขายแค่สารประกอบเซมากลูไทด์อย่างเดียวซึ่งเขาก็เคลมว่ามันลดน้ำหนักได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้รับรองจากอย.ของทางสหรัฐนะครับตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงการเช็คบิลแหละว่าทางอย.เนี่ยจะไปจัดการ
อืม อ่า
ปรับไอ้พวกนี้ออกยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย Eli Lilly เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะต้องมาดูว่า เรื่องของการแข่งขันเนี่ยมันดูดีมากขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวของ Eli Lilly เนี่ยที่เราหยิบ pick มาเชียร์ในครั้งนี้อีกรอบหนึ่งนอกจากประเด็นเรื่องของภาษีที่น่าจะเริ่มคลี่คลายไปแล้วเนี่ยตัวของ Eli Lilly นะครับผมในปีหน้าเขาจะออก Product ใหม่ก็คือตัวของ Orforglipron เป็นยาลดน้ำหนักชนิดเม็ดนะครับผม
อืม
ปัจจุบันเองนี้เนี่ยยาลดน้ำหนักทำได้แค่ฉีดเป็นปากกาฉีดปักที่พุงของเรา
อ่า ปักปุ๊บแล้วก็ปึ๊กอ่า
อืม แต่ว่าการที่ออกเป็นยาเม็ดเนี่ยมันเป็นอีกขั้นหนึ่งที่มันจะเจาะตลาด
อืม
mass มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นใช่บริโภคง่ายกินง่ายพกพาสะดวกราคาก็ประมาณเท่าเดิม margin ก็อาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าถ้า
อืมบริโภคง่าย อืม อืม
Product เนี้ยออกมามันอาจจะส่งผลให้ตัวของอ่า growth momentum ของยาลดน้ำหนักเนี่ยมันน่าจะมี growth momentum อีกครั้งหนึ่ง
เออ
ซึ่งถามว่าจริงๆแล้ว Product เดิมของเขาเนี่ยมันแย่หรือเปล่านะผมชาร์ตที่เอามาให้ดูเนี่ยแท่งสีแดงเป็น Product หลักของ Eli Lilly ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังโตอยู่นะแล้วก็โตเร่งตัวขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประกอบการเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแย่เพียงแต่ว่าคนกังวลเรื่องของการแข่งขันกังวลเรื่องของภาษียามันก็เลยทำให้ตัวของราคาเนี่ยมันปรับตัวลดลงไป
เออ เออ
อืมแต่ว่าผลประกอบการมันดีนะครับผม
คือ ครับคือบอกยาลดน้ำหนักลดน้ำหนักเนี่ย
อืม อืม
มันมันไม่เหมือนแบบข่าวระวังยาลดน้ำหนักอันตรายอย่างนั้นคือกลไกของเขาเนี่ยมันลดความอยากอาหาร
อืม ครับ ใช่ใช่
เออพอปักเข้าไปเนาะหรือทานเข้าไปเนี่ยถ้าในปีหน้าเนาะเราก็จะอยากอาหารน้อยลง
ครับ
อ่าไม่เหมือนเราทุกวันนี้อุ๊ยบ่ายๆอยากกินหนมอีกแล้ว <laughs> อยากกินน้ำหวานอีกแล้ว
อืมครับผม ครับ
เนาะอันนี้มันก็ช่วยลดน้ำหนักนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย outlook ของ Eli Lilly จากณวันนี้ไปอ่ะพอมีเรื่องภาษีที่มันเริ่มคลี่คลายแล้วผมคิดว่า valuation ของ Eli Lilly เนี่ยน่าจะถูก re-rate กลับไปเทรดที่มูลค่าสูงขึ้นแล้วก็มาติดตามกันดูว่า product เรื่องของ Orforglipron เนี่ยที่เขาคาดว่าจะขายได้ในปี สองพันสิบหก เนี่ยมันจะได้รับ feedback ยังไงบ้างต่อตลาดนะครับแต่ว่ากลุ่มยาหลายๆตัวเนี่ยก็น่าจะมี potential upside หลังจากนี้นะครับก็ทาง Bloomberg Consensus เนี่ยให้ target price อยู่ประมาณแปดร้อยแปดสิบเจ็ดเหรียญต่อหุ้นก็มี upside ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
ครับ
Eli Lilly กำลังจะประกาศงบนะครับวันที่ สามสิบ ตุลาคม
อือฮึ
ถ้าที่ผมอ่าน preview มาจาก เจ พี Morgan นะผมเขามองว่าตัวของยาหลักของเขาไม่ว่าจะเป็นยาเบาหวานหรือว่ายาลดน้ำหนักเนี่ยยอดออเดอร์ยอดของ ยอดการจ่ายยาแล้วกัน
ครับ
ยังโตต่อเนื่อง Q on Q แล้วก็ยาวไปถึงช่วง คิว สี่ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลประกอบการ
อืม
Eli Lilly เนี่ยน่าจะออกมาดีกว่าคาดนะครับผมก็เป็น
ครับ คือคือ
sentiment บวกนะครับผม
ใช่คือมันเป็นช่วง product ใหม่
อืม
product ใหม่ก็คือเข้าไปให้ถึงครอบคลุมตลาด
อืม
พออยู่ในเฟสการพยายามครอบคลุมตลาดมันก็จะโตโตโต
ครับ
เนาะคือมันยังไม่ถึงจุดแบบเอ้ยอิ่มตัวถึงทุก
อืม
channel ทุกคนรับไปแล้ว
อืม
นะเพราะงั้นมันอยู่ในเฟสของ growth ของ product อยู่
ใช่แต่ว่าก็อย่างที่กล่าวไปเนาะว่ามันออกมาปีสองหกแต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ในเดือนกันยาตุลาอยู่เลยนะก็ต้อง
นะครับ อืม อืม อืม
ก็ต้องดูเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตลาดมักจะเล่นไปก่อนล่วงหน้าประมาณ
ครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับผมก็
ครับผม
ติดตามกันดูสำหรับ Eli Lilly แล้วก็ Pfizer แล้วก็ถ้าเผื่อไม่ได้ตามก็มีกอง
ครับ
Healthcare ครับผม
ได้ Healthcare KT Healthcare เนาะ
อืม ครับผม